แนะนำเครื่องมือช่างที่ยอดเยี่ยม อัปเกรดการทำงานของคุณด้วยสว่านไฟฟ้าและเครื่องมือช่างที่มีคุณภาพสูง สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องมือช่างที่จำเป็นต้องใช้ค่ะ เครื่องมือช่างที่น่าสนใจและราคาถูกสุดๆ สว่านไฟฟ้าดัดแปลงและเครื่องมือช่าง การอัปเกรดใหม่ที่ยอดเยี่ยมดังนี้ ระบบ QuickChuck ช่วยให้การเปลี่ยนหัวสว่านเป็นเรื่องง่ายและเร็ว ที่จับเสริมช่วยให้การใช้งานเป็นไปอย่างมีความสะดวกและเป็นระบบ ระบบขับเคลื่อนคุณภาพสูง ให้ประสิทธิภาพการใช้งานที่เหนือชั้น ความหลากหลายในการใช้งาน สว่านไฟฟ้าต่างๆ สำหรับงานเจาะและทำหลายประเภทของวัสดุ การตัดที่ไม่ยุ่งยาก ใช้กับใบเลื่อยต่างๆสำหรับการตัดโค้งและตัดสาขา ตัดท่อเหล็กและ พี วี ซี ใช้กับใบเลื่อยโลหะและไม้ ความทนทานและคุณภาพสูง เพลาขับความแข็งสูง ไม่มีการหลุดจากสว่านไฟฟ้า การป้องกันการหลุดที่มีความแข็งแรงสูงช่วยให้การใช้งานปลอดภัยและมั่นใจ ความสะดวกสบายและหลากหลาย มือจับที่สามารถถอดได้ ช่วยให้การใช้งานเป็นไปอย่างสะดวกและสบาย ขนาดใบเลื่อยที่หลากหลาย เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต่างกัน สินค้านี้เหมาะสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรมและงานช่างทั่วไปที่ต้องการความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพสูง โดยสรุปแล้วนะคะ สว่านไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นหัวแปลงเลื่อยยนต์ สว่านไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติการอัปเกรดใหม่เพื่อความสะดวกและประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ด้วยระบบ QuickChuck ที่ช่วยให้การเปลี่ยนหัวเลื่อยเป็นเรื่องง่ายและเร็วขึ้น และการใช้กับใบเลื่อยต่างๆ เช่นใบเลื่อยไซโก้ ใบเลื่อยโลหะ และใบเลื่อยไม้ เพื่องานต่างๆ เช่นตัดท่อเหล็ก ตัด พี วี ซี และการตัดสาขา ทำให้เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือช่างที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ